นมโอ้ใส่
นม
นมเก่งมาก อันนี้อะไร พ่อเอ้พ่อ father เก่งมากอ่ะใส่
พ่อ
อันนี้อะไรนี่ใครนี่ใคร แม่ใช่ไหม มาม่านู่นไง ใส่
แม่
ว้าวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้อะไร แม่ไก่
แม่ไก่
อันนี้อะไร บ้องบ้องโอ้ dog สุนัข
หมา
อันนี้อะไร นกฮูก อ่ะ